สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะ เที่ยงครึ่งค่ะ เจอกับพี่กัลกับสาระความรู้ในการเลี้ยงลูก การดูแลตัวเองระหว่างตั้งครรภ์คลอด และก็หลังคลอดค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็ในเรื่องของนมแม่ค่ะ วันนี้นะคะมีความรู้มาฝากนะคะ แล้วก็มาตอบคำถามค่ะ ในคุณแม่ที่มีประเด็นต้องการปรึกษาพี่กัลสามารถคอมเมนต์นะคะ พิมพ์คำถามไว้ในไลฟ์สดนี้เลยค่ะ สวัสดีทาง TikTok ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกล่าวทักทายพี่กัลนิดนึงค่ะ กรณีที่เรายังฝึกลูกนอนยาวไม่ได้ ฝึกนอนยาวนี่หมายถึงว่าลูกเลิกมื้อดึกนะคะ คือไม่ตื่นมากินนมนานประมาณหกชั่วโมง หกชั่วโมง คือนอนยาวนะคะ ลูกนอนยาวคือยังไงก่อนนะ ฝึกลูกนอนยาวคือนอนได้เกินหกชั่วโมงนะคะ ต่อไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลืม กำลังเปลี่ยนหัวข้อแล้ว เดี๋ยวคุณแม่งงนะคะ วันนี้จะมาเข้าสู่หัวข้อที่สองก็คือ ถ้าลูกไม่นอนยาวจะส่งผลเสียต่อสุขภาพแม่ยังไงบ้าง การฝึกลูกนอนยาวคือยังไง การฝึกลูกนอนยาวคือลูกสามารถนอนได้นานหกชั่วโมงนะคะ อ่า นอนยาวติดต่อกันนานหกชั่วโมง ไม่ตื่นมากินนม สามารถฝึกได้ตั้งแต่สี่เดือนขึ้นไปเลยนะคะ อ่า ควรนอนยาวได้ก่อนหนึ่งขวบ ถ้า ถ้าแบบอารมณ์อร่วยนะก่อนหนึ่งขวบ แต่จริงๆแล้วควรจะนอนได้ตั้งแต่แปดเก้าเดือนเลยนะคะ อ่า เพราะว่าอะไรนะคะ พี่กัลไม่พูดถึงวิธีการฝึกนอนยาวนะคะ ถ้าอยากดูวิธีการฝึกนอนยาวใต้โพสต์เมื่อเช้าที่พี่กัลทักทายเรื่องของการฝึกนอนยาวนะคะ เออไปดูเลยพี่กัลแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงว่า แล้วถ้าลูกไม่นอนยาวอ่ะ นอกจากเกิดผลเสียต่อสุขภาพลูกน้อยแล้วนะคะ อ่ะ ก็คือยังผลส่งผลเสียต่อสุขภาพคุณแม่ด้วย เออ นะคะ เพราะว่าอะไรมันเป็นการอดหลับอดนอนในระยะยาว ในแบบยาวนานต่อเนื่อง คือเราอะเลี้ยงลูกใช่ป่ะ สามสี่ เดือนเนี่ย โอเค มันยังพอเป็นระยะเวลาสั้นๆที่เราจะอดนอนตื่นมาปั๊มนม ตื่นมาให้นมอะไรอย่างเงี้ยตอนกลางคืนเนาะ พอ สี่ห้า เดือนไปแล้วเนี่ย เราต้องกลับมานอนยาวแล้วค่ะ เราเองอะ เรา เรานะคะ คือควรจะเริ่มฝึกนอนยาว เราก็จะได้นอน ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมงติดต่อกันเหมือนลูกด้วยเพื่อสุขภาพของเรา ซึ่งนะคะ ถ้ากรณีคนที่เป็นโรคนอนไม่หลับนะคะ หรือมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับเนี่ย ของผู้ใหญ่อะค่ะ อ่า ข้อมูลนะคะ คุณหมออเนกกนกศิลป์ ผู้อำนวยการสถาบันโรคทรวงอกกรมการแพทย์ ได้ให้ข้อมูลไว้ว่า กรณีที่การนอนไม่หลับหรือเป็นโรคนอนไม่หลับ ถ้าปล่อยไว้เป็นระยะเวลานานจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายนะคะ หนึ่งค่ะ เพิ่มโอกาสการเป็นโรคซึมเศร้าได้มากกว่าคนปกติถึงสองเท่า อืม สองค่ะ เพิ่มโอกาสเกิดโรคหัวใจขาดเลือด ภาวะหัวใจวาย ความดันสูง ไขมันสูง เบาหวาน โรคอ้วน นะคะ สามค่ะ โรคนอนไม่หลับเรื้อรังยังเพิ่มโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุ ขณะขับรถนะคะ หรืออุบัติเหตุจากการทำงาน ก็คือคุณแม่ที่ต้องทำงานด้วยและลูกก็ยังนอนยาวไม่ได้ พี่ว่ามันอันตรายเกินไป ยิ่งถ้าต้องขับรถไปทำงานไกลๆนะคะ สี่ค่ะ ก็คือเพิ่มอัตราการเสียชีวิตนั่นเองค่ะ ทีนี้พี่กัลก็เลยอยากให้คุณแม่นะคะ ฝึกลูกนอนยาวกันเลยค่ะ สี่เดือนเริ่มฝึกได้เลยนะคะ สเต็ปการฝึกลูกนอนยาว อ่ะไม่พูดแล้วพูดนิดนึงก็ได้ค่ะ เริ่มจากฝึกให้ลูกรู้จักกลางวันกลางคืนนะคะ ฝึกลูกกล่อมตัวเองที่ต้องฝึก แล้วก็เลิกมื้อดึกให้ได้นะคะ อันนี้ทำให้ลูกนอนยาวได้นั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นการตอบคำถามนะคะ จึ๊กจึ๊กอ่า คำถามแรก คำถามที่พี่กัลเห็นคำถามแรกนะคะ หน้า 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 มันอาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะคะ น้องสิบเดือนโบกมือบ๊ายบายได้และตบมือ แต่ไม่แบมือผิดปกติไหม กำมือตลอดเวลาผิดปกตินะคะ ถ้ากำมือประมาณ สองถึงสาม เดือน ประมาณเดือนที่สามเนี่ย ลูกจะต้องแบมือแล้วนะคะ ถ้ายังกำมือ อยู่นะคะ คุณแม่ควรไปปรึกษาคุณหมอบ้างนะคะ ปรึกษาคุณหมอนะคะ อ๋อ มีคุณแม่ณัฐิพรบอกว่าลูกติดเปนะคะ ลองเอาเทคนิคพี่กัลไปแก้นะคะ บางคนแบบไม่อยากหักดิบนะคะ เออ ช่วงเวลาหักดิบเนี่ยอาจจะเลือกช่วงเวลาที่แม่อยู่บ้านวันหยุดยาวอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แต่ไม่ใช่พอแม่กลับมาทำงาน <laughs> คนที่บ้านก็ให้นอนเปอีกก็ไม่สำเร็จกันพอดีนะคะ อืม วิตามินซีแบบเม็ดเด็กทานเยอะส่งผลต่อสุขภาพไหม ก็จะขับออกมาทางปัสสาวะนะคะ แต่ที่เรากังวลคือแบบเม็ดสำหรับเด็กอะบางทีมันมีความหวานค่ะคุณแม่นะคะ ตอนแรกอุ้มนอนต่อมานอนเป แต่ตอนนี้ต้องจับรถไฟฟ้าพานอน ต้องจับรถไฟฟ้าพานอน หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง เดือนแล้วค่ะ แก้ยากมากนะคะ ยิ่งโตยิ่งแก้ยาก โดยเฉพาะวัยหนึ่งขวบ เพราะว่าจะเป็นวัยที่เขาเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางแล้วค่ะ มันจะยิ่งแบบบ้านแตกอะเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ช่วง แปดเดือนอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ เออ พอพูดถึงฝึกนอนยาวมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งคือบางคนนะคือเขาก็ไม่เข้าใจว่า เอ้ย ลูกสองสัปดาห์ยังไม่นอนยาวอะไรเงี้ย คือจริงๆแล้ว เด็กนอนยาวเนี่ย หนึ่งเดือนแรกเลยนะ หนึ่งเดือนแรกให้ปลุกกินนมทุกสามชั่วโมงอยู่นะคะ ไม่ได้ให้นอนยาวค่ะ เออ ที่ต้องรู้นะ สองเดือนแล้วเนี่ย อ่ะ โอเค อาจจะนอนได้สี่ชั่วโมงนะคะ สี่ชั่วโมง ต้องน้ำหนักดีด้วยนะ เราก็อาจจะไม่ปลุกทุกสามแหละ ปล่อยให้นอนสี่ชั่วโมงได้อะไรเงี้ย สี่เดือนเนี่ย นอนได้ห้าหกชั่วโมงแล้วนะคะ ติดกันนะคะ ถ้าเพิ่งเกิดและเกิดไม่ต้องเครียดนะ นอนตื่นหนึ่งชั่วโมงเป็นเรื่องปกตินะคะ จับจับรถไฟฟ้าพานอน พี่ไม่แน่ใจว่า เอออ่าเขาอาจจะกล่อมตัวเองด้วยรถไฟฟ้าหรือเปล่า รถไฟฟ้าพานอนเนี่ย พี่นึกภาพไม่ออกมันเป็นแบบไหนเนาะ มันมันสั่นๆอะไรอย่างงี้ไหม เออ ถ้าอย่างเงี้ยแล้วเขาก็หลับต่อเองได้เนี่ย แล้วนอนบนที่นอนอ่ะ โอเคอะค่ะแม่นะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ เจอกันใหม่นะคะ กับความรู้ดีๆหน้าเพจพี่กัลนะคะ ช่วงนี้พี่กัลอาจจะมีคอนเทนต์เรื่องของแชร์ประสบการณ์เลี้ยงลูกเนาะ เพราะอยากให้ ลูกเพจเราเราต้องเติบโตไปเรื่อยๆ ลูกก็โตกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้ follow พี่กัลต่อไปเนาะ มีความรู้ดีๆของพี่กัลเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกพี่กัลก็จะที่คิดว่ามันโอเค พี่กัลก็จะมาแชร์ให้กับคุณพ่อคุณแม่หน้าเพจนะคะ วันนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ